ต่อไป
ถามต่อไปนะครับ ถามว่าตอนนี้ดาราชายนะฮะหลายคนที่ขับบิ๊กไบค์หรือมอเตอร์ไซค์ที่คันใหญ่ๆนั่นเลยนะครับบิ๊กไบค์มาก
ครับ
เวลาว่างเนี่ยคุณอ๋อมชอบทำอะไรคะ
จริงๆก็
ห้ามตอบว่านอน
ไม่นอนฮะก็มี
มีไหมบิ๊กไบค์กับเขาไหม
ขับบ้าง มีเหมือนกันแต่
อ๋อมีขับ
ต้องบอกว่าคือทุกคนไม่ว่าจะเป็นดาราหรือเพื่อนๆผมเนี่ยต้องขับอยู่ในพื้นฐานของความปลอดภัยนะ
ครับ
อ่า
ครับอุปกรณ์ safety เรามีหมดไม่ว่าจะเป็นเสื้อเกราะหรือว่าถุงมือเรามีพร้อมครับผม
อื ม
ครับ
ขับในความปลอดภัยนะครับ
อืม
ก็มีขี่บ้าง
แล้วกิจกรรมนอกจากเรื่องของขับบิ๊กไบค์มีอย่างอื่นอีกบ้างไหม
ก็คงจะเป็นในเรื่องของออกกำลังกายครับ
อ๋อใช่ดีสุขภาพดีหุ่น
ไปเข้ายิมฟิตเนส
เอาล่ำ
ดี
เล่นกีฬาอะไรเงี้ยครับ
ล่ำล่ำล่ำ
แหมถ้าผมบอกออกกำลังกายยามว่างไม่มีใครเชื่อผมแน่เลย
นะ
ครับทำไมครับ
กล้ามเยอะมั้ง
ทำไมอ่ะ ผมดูคุณเล่นคาดเชือกคุณออกจะบู๊ลีลาดีออก
อ๋อโดนกระทืบเหรอ
โดน
อ่ะมาที่คำถามต่อไปเดี๋ยวครับ
ครับ
คำถามต่อไปนะครับถามว่า ช่วยเล่าเรื่องราวสุดประทับใจครับที่แฟนคลับคุณอ๋อมเนี่ยทำให้คุณอ๋อมหน่อยค่ะ
ครับผม
นี่แหมแฟนคลับยิ้มกันใหญ่เลยนะฮะ
จริงๆต้องบอกว่าโอ้โหต้องมองหน้าก่อนแต่ละคนเนี่ยฮะไม่มีหลายอย่างมากครับหลายเรื่องราวมากมายเพราะว่าเราก็อยู่กันมาเป็นครอบครัวก็หลายปีแล้วนะครับอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยมีช่วงวันเกิดผมก็มีไปร่วมกัน
ครับ
ไปบ้านพักคนชรานะครับไป
ดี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 
เลี้ยงอาหารกลางวันนะครับอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เรียกว่า ร่วมกันทำความดีนะร่วมบุญกันน่ารักมากๆครับผม
หากิจกรรมทำใช่ครับใช่ครับผม ก็มีหลายอย่างครับมีหลายอย่างครับ
ครับผมก็ขอบคุณแทนคุณอ๋อมนะแทน 7HD ด้วยนะครับที่ช่วยกันดูแลคุณอ๋อมแล้วก็ดูแลละครของคุณอ๋อมต่อไปนะฮะยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกัน
ครับ
ครับผมมาอีกคำถามหนึงครับในคำถามสุดท้าย
อ่ะ คำถามสุดท้าย
ยังไม่หมดนะฮะ
นะครับ ทำไมคุณกลัวคำถามมากขนาดนั้นเลยเหรอ
ใกล้จะสงกรานต์แล้วพี่อ๋อมมีโปรแกรมไปเที่ยวที่ไหนบ้างไหมคะ
ครับ
สงกรานต์เหรอครับก็ถ้าเกิดมีโอกาสได้หยุดนะครับก็คงจะไปเที่ยวกับครอบครัวครับกับคุณพ่อคุณแม่กับที่บ้านคงจะหาแบบว่าไม่ไปกินข้าวกันก็คงจะหาต่างจังหวัดพักสักคืนสองคืนอะไรเงี้ยครับเหมือนกับว่าไปชาร์จแบตชาร์จพลังให้ตัวเองด้วยอะไรประมาณนี้
ครับ เนาะ ครับ
แต่ก็ยังไม่รู้นะว่าจะได้หยุดหรือเปล่าต้องทำงาน
ครับ ยังไม่รู้ครับผมต้องทำงานก็ต้องทำงานครับผม
ใช่ถ้าละคร on air ก็ต้องให้แฟนคลับไปสาดน้ำกันที่กองถ่ายแล้วกันเนาะ
ครับผม
อ่ะโอเคแล้วนี่ก็เป็น 4คำถามจากทางบ้านนะปรบมือให้กับทางบ้านด้วยนะครับที่ส่งคำถามน่ารักน่ารักมานะครับ
ครับผม ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับนะที่ทีมงานเรารวบรวม
ใช่